ห้านาฬิกากับอ่าหกนาฬิกากับยี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ สีสันปั่นสุข ในวันสีม่วง วันนี้ขากลับแล้วสวัสดีครับป้าจุก สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ อ่ะคุ้นเคยกันนะครับ มิตรภาพ ที่พวกเราเรียกว่า เชื่อมถึงกันตลอดนะครับกับป้าจุกไก่งูกอน นะ เรียกว่า ปั่นจักรยานผ่านหัวกระไดบ้านอยู่เป็นประจำ นะ ไปไปไป เพื่อสุขภาพ ตามล่าทางลาบริมอ่างไปด้วยกัน วันนี้ ลงทะเบียน กับขบวนก้นบวยสายเบิร์น ปั่นสุขไปกับนางฟ้าของชาวตีห้า แม่ เรียกว่า เพลิดเพลินเพลิดเพลินไปด้วยกัน เรียกว่า ขบวนกวนนางฟ้า มีบรรดา บอดี้การ์ด ดูแลใกล้ชิด สี่ท่านเลยนะ โอ้โห ขบวนกวนนางฟ้าของชาวตีห้า บริการสี่ท่านนี่เลยฮะหนึ่งในนั้นคือบริการตากล้องด้วย ตากล้องเชนเบอร์ลินด้วยนะครับ เป็นบริการให้กับนางฟ้า ถ่ายรูปบันทึกเรื่องราวของชาว ตีห้าคนรักปั่นคนรักสุขภาพไปด้วยกัน เพลิดเพลินเพลิดเพลินไปกันยาวๆยาวๆอ่ะเป้าหมายวันนี้ลานปูนลานปูน เพิ่มระยะหน่อยเพิ่มระยะหน่อย เส้นทางเดิมแต่เพิ่มระยะหน่อย วันนี้วันหยุด อ่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆ